ไม่ตายว่ะไม่ตาย โอ้ยแมทคิวว่ะ จริงมันก็ได้นั่นแหละ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้อยู่กับผม DUSIT GAMER นะครับเราอยู่กันในเกม Point Blank เกมเดิมเกมดี เกมดีของเราเหมือนเดิม จะพูดอะไรแล้วกูลืมเว้ย อยู่กับเกมที่สนุกสนุกที่สุดในจักรวาลครับผม <laughs> จริงๆก็ไม่ได้สนุกอะไรหรอกก็ไม่รู้จะไปเกมไหนเนาะ โอเคครับผมวันนี้เราจะมาทำคลิปต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม EP ที่แล้วเนี่ยเราได้เริ่มต้นไปเป็น เราได้เริ่ม จะเรียกว่ารายการก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ เราเริ่มหัวข้อใหม่เราเริ่มหัวข้อใหม่กับเกม Point Blank ตรงที่ว่าเราตั้งชื่อคลิปว่าจับปืนเก่ามาลุยใช่ไหมเราตั้งซีรีส์ไปหรือจะเราตั้งซีรีส์ว่าจับปืนเก่ามาลุยอะไรอย่างเงี้ย อย่าง part ของวันเนี้ย EP 2นะครับ part 2 เอ้ย part 2 EP ที่2ของวันเนี้ยจะเป็นปืน MP5 นะครับ MP5 เนี่ยก็เป็นปืนเก่าที่โคตรพ่อโคตรแม่เก่านะ <laughs> ก็ตั้งแต่ยุคเกมเปิดแรกๆแล้วก็ไม่ได้รับความสนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เอาง่ายๆว่า เป็นปืนที่กากอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่มันไม่ได้รับความสนใจเลยก็ไม่มีใครสนใจกันนะครับผมเนาะ ก็เป็นปืนเก่าอีกหนึ่งกระบอกวันนี้ผมจะเอา MP5K ตัวเนี้ยไปลุยในห้อง Deathmatch ปกตินะครับก็ตาม ชื่อซีรีส์ของเราเลยนะครับผมนั่นก็คือจับปืนเก่ามาลุยผมก็จะไปหาปืนเก่าๆนะครับผมเนาะแน่นอนว่าวันนี้เป็น MP5 เป็น MP5 นะครับวันนี้เป็นคิวของ MP5 นะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยเป็นปืน SIG นะครับผม XIG MCX นะครับผมแล้วก็เป็นปืนเก่าที่ไม่มีคนเล่นเลยเหมือนกันนะครับผมตัวนี้ส่วน MP5K ก็เป็นอีกหนึ่งปืนที่ไม่มีคนเล่นนะครับหลายๆคนจะมองว่ามันเป็นปืนหมาเลยก็ว่าได้ <laughs> ก็คือแบบปืนกากอะไรอย่างเงี้ยสู้ใครไม่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะโอเคก็หลักๆวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วก็ ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะที่ยังติดตามผลงานผมแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิกคนแรกของช่องของผมนะครับผมขอขอบคุณมากๆที่ทำการสมัครสมาชิกช่องผมนะครับช่องผมนี่ก็มีสมาชิกมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้รับความสนใจเพราะว่าช่องผมมันไม่ได้มีเนื้อหาที่มัน Exclusive อะไรขนาดนั้นอ่ะจนถึงขั้นต้องสมัครต้องเป็นสมาชิกอะไรเงี้ยแต่ก็ต้อง ขอขอบคุณเพื่อนผมด้วยละกันนะครับที่ทำการสมัครเป็นสมาชิกช่องผมเป็นคนแรกของช่องผมเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับก็สมัครขั้นต่ำได้เลย20 บาทนะครับถามว่าสมัครสมาชิกเนี่ยมันได้อะไรบ้างก็แล้วแต่ช่องนะครับว่าจะได้อะไรอย่างช่องผมเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เพราะว่าช่องผมก็เป็นช่องจนๆช่องหนึ่งนะไม่ได้มีงบอะไร นะครับผมเนาะการที่ คุณสมัครเป็นสมาชิกของช่องเนี่ยก็เป็นการสนับสนุน ช่อง YouTube ช่องนั้นเพื่อให้เขาได้รับรายได้โดยตรงนะครับผมเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีการโดนหักเปอร์เซ็นต์ไปจาก YouTube บ้างเล็กน้อยนะครับผมเนาะโอเคครับก็ใครชื่นชอบยังไงหรือว่าอยากจะสนับสนุนก็สนับสนุนกันได้เลยนะครับผมเนาะโอเคเราก็พูดกันมาประมาณ3นาทีละ MP5K เนี่ยก็เป็นปืนตระกูลกลเบานะครับ MP5K ตัวที่ผมจะเล่นตัวนี้เป็นตัวลายไทยนะครับหรือว่าตัว G หรือว่าตัวทองทองไม่แท้นะครับทองแดงครับ <laughs> นะครับผมแล้วก็ power อยู่ที่ 23 หน่วยอัตราการลั่นกระสุนที่ 92 หน่วยนะครับส่วนความแม่นยำที่ 46 หน่วยก็ถือว่าต่ำ M speed อยู่ที่ 86 หน่วยนะครับแรงดีดแนวตั้งแนวนอนอยู่ที่ 49/60 นะครับระยะยิงที่ 45 เท่านั้นเองกระสุน 30 หน่วยนะครับซึ่งลายเนี้ยจะซื้อได้ก็ตอนเรา ได้ฉายาตัวนี้นะครับปืนกลเบาปืนกลเบา นี่ได้ฉายาตัวนี้ พลโจมตีทั่วไปพลโจมตีเร็วทั่วไปนะครับก็จะได้สิทธิ์ในการซื้อมานะครับถามว่าถ้าไม่เอาลายเนี้ยเอาลายอื่นได้ไหมก็ได้นะครับผมโอ้โห ขายถมเทถมเลยเนี่ยดูสิโอ้โห ปืนนี้นี่พูดเลยว่าแม่งโอ้โห ไม่ไหวแม่งดีดมากดีดจนเล่นไม่ไหวเนี่ย ก็ MP5 เป็นคนเบา MP5 ถ้าเราไม่ซื้อตัวเนี้ยซื้อตัวธรรมดาได้ไหมก็ธรรมดาก็ได้ธรรมดาก็เนี่ยจะอยู่ที่ 23,000 point นะครับหรือจะซื้อตัวนี้ก็ได้ตัวสีแดงนะครับ ถ้าซื้อตัวสีแดงก็จะมีความแม่นยำขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่า damage จะลดลงไปนะความแม่นยำ62 หน่วยนะถ้าตัวธรรมดานี่46 หน่วยก็ ถ้าจะซื้อตัวนี้ดีกว่านะเพราะว่าความแม่นยำมันสูงกว่านั่นเองเนาะ ซึ่งนะผมมีตัวนี้อยู่แล้วไงนะครับความแม่นยำมันก็จะต่ำหน่อยเนาะ ส่วนฉายาที่ใช้ก็คงจะเป็นคุม4เหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะใส่คุม4ใส่คุม4นะพยายามคุมปืนนะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในเกมกันดีกว่า โอเคครับตอนนี้เราเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเปลี่ยนโหมดมาอยู่ในโหมดวางระเบิดบ้างที่จริงอยากเล่น deathmatch นะส่วนตัวชอบ deathmatch มากกว่าแต่คราวนี้ มันหาห้องไม่ค่อยได้เลย โอ้ยไอ้เหี้ย นัดเดียวแตกเลยกู ไม่ตายว่ะไม่ตาย โอ้ยแมทคิวว่ะ ก็ต้องพยายามยิงหัวนะครับถ้าไม่ยิงหัวก็จะลำบากหน่อยปืน MP5 นะครับต้องพยายามเล็งหัว เปิดเค้ก ฝ่ายศัตรูไม่ได้เก่งมากนะครับผมก็ถือว่าเหมาะสำหรับปืนตัวนี้เลย <laughs> ถ้าเจอคนเก่งมากนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้กินนะครับปืนนี้ เพราะว่า ปืนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะยิงได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่กับคนเล่นทีนึงพูดถึงนะมันอยู่คนเล่นทีนึงอ่ะถ้าเราเล่นเก่งจริงมันก็ได้นั่นแหละ ตัวสุดท้ายพอดีว่ะ ถ้าเจอคนเก่งนะเมื่อกี้ผมหลับไปแล้วนะมันไม่ได้มายืนยิงเขาอย่างนั้นหรอก เฮ้ยไอ้เชี่ยระเบิด ว่าแต่ยิงหัวไม่ได้หัวสักตัวเลยหลบสิเพื่อนหลบเดี๋ยวเอาระเบิดให้ มีแบ็กว่ะเมื่อผมมีแบ็ก แบตคิวอีกแล้ว เพื่อนเดินไปดิเพื่อน เพื่อนเดินไปเพื่อนเดินไปเดินไปเดินไปเดี๋ยวตามหลังให้เดี๋ยวตามหลังให้ ไม่ต้องกลัวไปดินำหน้าดิเฮ้ยมีโล่อะ มีโล่ก็นำไปเลยมีโล่ก็นำไปเลย ไอ้เซิร์ฟนี้เขาเล่นเข้าท่าเลย <laughs> มีคนเล่นโล่ด้วย แบ็คดีก็อย่างเงี้ยแหละ <laughs> ไปเลยเพื่อนถือไปถือไปนั่นแหละไปนำหน้าเดี๋ยวไปยืนเลยตรงนี้ลูก นั่งอ่ะนั่งอ่ะไม่นั่งอ่ะยิงไม่ได้นะเว้ย ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยเกือบตายเกือบตายหมายถึงผมอะ โอ้โหที77ว่ะ โอ้โหโดนอยู่อะ โอ้โห ทีมแดงกับทีมน้ำเงินนั่นก็เข้มข้นกันเลยทีเดียวนะครับ อุ้ยไอ้ชิ้นเล่นโล่ ชิบหายแล้วเล่นโล่ ตายตายตายกูเจอโล่ เจอโล่นี่จากเลยเมื่อกี้ โอ้พกบอมด้วยเหรอเอ้ยเปิดพกด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้ว่าเดี๋ยวว่าเปิดพกได้ไม่งั้นเมื่อกี้นี่เอาพกบอมซัดแล้วนั่นแหละ โอเคครับเราคงต้องรอตรงนี้แล้วล่ะ ต้องรอยิงข้างหลังแล้วล่ะ ใส่คมสี่ก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรนะปืนนี้ โอ้ย ต้องพึ่งพกระเบิดวะ ขอโทษทีจริงๆไม่อยากใช้นะ แต่เราก็ไม่อยากให้ตัวเราตายไง เอาระเบิดไป โอ้ย
Blue team win.
เยอะ ไปโกรธเกรียนเลย โอเคครับเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เล่นด่านวางระเบิดไปนะครับผมเนาะ ตอนนี้เล่นด่านเดสแมทมั่งนะครับจริงก็ไม่อยากหยิบพกบอมออกมาใช้นะครับแต่ว่า สถานการณ์นั้นมัน เรียกได้ว่ามัน จำเป็นนะถ้าไม่ใช้ก็ตายอ่ะเลือกเอาว่าจะตายหรือจะอยู่ จะหมดวะ มีดไหม รอบที่แล้วหลังจากที่เล่นจบไปแล้วผมลืมเปลี่ยนฉายาลืมเปลี่ยนเป็นแบบฉายาสไนอะ แต่ฉายาสไนมาแทนอะไรเงี้ย ระยะ100 เมตรระยะ100 เมตร ปืนยิงได้แค่45มันล่อ100 เมตรอะ เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะเกินใช่หรอก ใครยิงเพื่อน ยิงไม่ตายเลย โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเสือกเห็นพอดีเลยถ้าใครจะซื้อ MP5 นะ คงต้องซื้อ MP5 ตัวสีดำที่มันมีลายแดง ได้หัวเดียวอะ เลือดเหลือ70เว้ย เลยเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย ไม่โดนเลยระยะประมาณนี้ไม่โดนเลย นั่งแอบก่อนนั่งแอบก่อน ต้องระยะใกล้จริงๆอะเนี่ย ระยะไกลนี่ไม่ได้เหลืองไม่ได้เหลือง <laughs> ขนาดนี้ผมไม่ได้เจอคนเก่งมากอะเนี่ย เจอคนฝีมือระดับเดียวกับผมนะ ไม่เก่งแล้วก็ไม่อ่อน อะไรเนี่ยไอ้ที่ยิงไม่โดนไอ้สัสอัพปืนนี้ได้ไหม อยากเล่นปืนนี้แบบมันๆอะ
Headshot. Chain headshot.
อยากให้บัฟนะเอาจริงๆปืนเนี้ย
Chain headshot. Chain headshot. Chain killer.
ว่าไอ้เจ้ากูตกใจหมด
Headshot. Double kill.
Triple kill.
ยิงไม่โดนหัว จะยิงใครเนี่ยมีเป็นร้อย
Headshot. Chain headshot.
อ้า วเข้าหัว
Triple kill.
เฮ้ยอย่าบังดิ กูยิงไม่โดนใครเลยวะไม่รู้ยิงใครวะมั่วหมดเลยงงหมด
Chain killer.
โอ้แพ้ HK ผมไม่รู้จะยิงใครวะเอาตรงไม่รู้ยิงใครจริงวะ สีน้ำเงินโถมเอ้า สีน้ำเงินดุว่ะสีน้ำเงินดุว่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแตกกู อ่ะกูจะยิงตัวหน้ายิงตัวหลังเนี่ย กระสุนหมดก่อนกระสุนมันน้อยจริงๆเลยนะ30 นัดเนี่ย
Headshot. Chain killer.
เกือบจะไม่ตายแล้วนะ
Chain killer. Headshot.
ไม่มีใครเห็นวะ ไม่ตายสักทีรำคาญ
Killer.
กูจะยิงใครวะเนี่ย นี่ขนาดเจอคนไม่เก่งงั้นแต่ดูดิยศไม่ได้สูงแล้วกูจะยิงใครแทบจะไม่ได้แล้วนะ บ๊ายบาย